สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Dead Silence อาถรรพ์ผีใบ้ โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี สองพันเจ็ด นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นหนังผีที่ครบรสสุดๆ ทั้งเรื่องสยองและความเซอร์ไพรส์ บอกเลยเรื่องนี้จัดเต็ม สำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้แล้วไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ แล้วถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นแล้วตามไปรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเปิดมาที่เจมี่แอสเซนซึ่งเขาอาศัยอยู่กับเมียของเขาที่มีชื่อว่าลิซ่า ทั้งสองก็กำลังจู๋จีกันอย่างมีความสุข จากนั้นจู่ๆเจมี่ก็ได้รับพัสดุปริศนา ซึ่งมันก็ไม่มีจ่ายหน้าซองเลยนะครับว่าของชิ้นนี้มาจากไหน พอเปิดพัสดุออก มันก็เป็นตุ๊กตาไม้อัดเสียงหน้าตาสยอง แค่มองหน้ามันก็ขนตูดลุกแล้วนะครับ แต่ลิซ่าที่ไม่ได้คิดอะไรมาก เธอก็อุ้มตุ๊กตาขึ้นมาแล้วบอกนึกถึงบทกลอนเก่าๆเกี่ยวกับตำนานของแมรี่ชอว์ซึ่งมันเป็นตำนานตอนที่เธอยังเด็ก ถึงแม้ว่าเจมี่เขาจะอ้างว่าเขาจำไม่ได้ แต่สิ่งที่เขาปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือความรู้สึกกลัวที่มีต่อหุ่นตัวนี้ ซึ่งเจมี่ก็ดูไม่ชอบมันเอาซะเลย ต่อมาเขาก็ออกไปซื้อข้าวให้ลิซ่านะครับ ทิ้งให้เธออยู่กับตุ๊กตาไม้ปริศนาตามลำพัง ลิซ่าก็ตั้งใจจะใช้ตุ๊กตาแกล้งเจมี่ เธอก็เอาผ้าห่มคลุมตัวมันเอาไว้ แต่แล้วจู่ๆมันก็มีเสียงลมหายใจดังขึ้น ทั้งที่เธออยู่ในห้องตามลำพัง แผ่นเสียงมันก็เปิดปิดเองได้ แถมตุ๊กตามันยังหันมองมาทางเธออีกต่างหาก บรรยากาศในห้องมันก็เงียบผิดปกติ จากนั้นตุ๊กตามันก็พุ่งเข้ามาหาเธอ ลิซ่าก็โดนตุ๊กตาไม้ส่งไปหวัน เมื่อเจมี่กลับมาที่บ้าน เขาก็ต้องช็อกนะครับเมื่อเจอกับร่างไร้วิญญาณของเมียตัวเอง ซึ่งสภาพศพของลิซ่าก็ปราศจากลิ้นและฟันกราม ตำรวจก็ไม่สามารถระบุตัวคนร้ายได้ พวกเขาบอกว่ามันไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือการบุกรุกเลยแม้แต่น้อย นักสืบฟิลิปก็สงสัยในตัวเจมี่นะครับ เพราะเขาคือคนสุดท้ายที่อยู่กับลิซ่าก่อนที่เธอจะตาย ฟิลิปก็พยายามเค้นให้เจมี่สารภาพ แต่เจมี่ก็ปฏิเสธเพราะเขาไม่ได้เป็นคนทำ จากนั้นเขาก็ถูกปล่อยตัวไปชั่วคราว เจมี่ก็กลับมาที่ห้องพักนะครับ เขาก็มั่นใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลิซ่าต้องมาจากตุ๊กตาตัวนั้นแน่ เขาก็พยายามสำรวจดูรอบๆ เจมี่ก็ฉีกผ้าในกล่องตุ๊กตาออก ในนั้นก็เห็นเป็นรูปหญิงชราอยู่ในกล่อง และมันก็มีภาพตุ๊กตาตัวนั้นอยู่ด้วย พร้อมกับสลักชื่อว่าบิลลี่ เจมี่ไม่คุ้นชื่อบิลลี่นะครับ แต่เขาจำชื่อของแมรี่ชอได้แม่น ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เขาเคยได้ยินตอนเด็ก มันมาจากเมืองที่เขาเคยอาศัยอย่างเลเวนแฟร์ วันต่อมาเจมี่ก็ตัดสินใจขับรถกลับไปที่บ้านเกิด ซึ่งเลเวนแฟร์มันก็ซุกซ่อนอยู่ในหุบเขานะครับ เจมี่ก็ขับรถสำรวจดูรอบๆ เขาก็พบว่าเมืองนี้แทบทุกจุดอยู่ในสภาพไม่ต่างจากเมืองร้าง เหมือนจะเป็นเมืองล้มละลายทางเศรษฐกิจ หรือไม่ก็เป็นเมืองต้องคำสาป อารมณ์มันจะดูคล้ายๆไซเลนฮิลเลยนะครับ จากนั้นเจมี่ก็ขับรถกลับมาที่บ้าน เราก็จะได้เห็นว่าบ้านของเจมี่มันดูหลังใหญ่เอาการ เรียกได้ว่าพี่แกเป็นลูกเศรษฐีขนาดย่อมเลยนะครับ เมื่อเขาเข้ามาในบ้าน เจมี่ก็เจอกับเอลล่า ซึ่งเขาก็ไม่เคยเห็นหน้าเธอมาก่อน เอลล่าก็บอกว่าเธอเป็นแม่เลี้ยงคนใหม่ของเขา พอเจมี่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ไม่สนใจนะครับ และเขาก็ตรงไปหาเอ็ดเวิร์ดผู้เป็นพ่อ พอสองพ่อลูกเจอกัน เจมี่ก็พบว่าเอ็ดเวิร์ดมีอาการป่วยหนัก แต่ที่แย่กว่านั้นคือความสัมพันธ์ของทั้งคู่ สองพ่อลูกไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่ และนี่ก็เป็นการพบกันในรอบหลายปี แต่เจมี่ก็ยังคงเกลียดพ่อตัวเองอยู่ เขาก็มาขอคำปรึกษาจากเอ็ดเวิร์ดนะครับเรื่องของแมรี่ชอ ซึ่งอย่างที่บอกเอาไว้ แมรี่ชอเป็นตำนานสยองขวัญของเมืองนี้ เมื่อตอนที่เขายังเด็ก เจมี่เคยได้ยินมาว่า หากใครส่งเสียงร้องแมรี่ชอจะมาเอาชีวิต แต่เอ็ดเวิร์ดก็บอกว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ มันก็เป็นแค่กลอนหลอกให้เด็กกลัวเท่านั้น แต่เจมี่ก็ยืนกรานว่ามันไม่ใช่ เจมี่ก็ออกจากบ้านและตรงไปที่สุสานเพื่อตามหาเฮนรี่ ซึ่งเขาก็คือสัปเหร่อประจำเมืองนะครับ เจมี่ก็มาขอคำปรึกษาเรื่องการจัดงานศพของลิซ่า เฮนรี่เป็นคนในเมืองนี้มาตั้งแต่เกิด เขามีภรรยาที่เสียสติชื่อว่าแมเรียน เธอมักจะกอดและลูบหัวอีกาอย่างกับลูกแมว เฮนรี่ก็บอกว่าเราต้องรอตำรวจจัดการศพของลิซ่าให้เสร็จก่อน เราถึงจะสามารถวางแผนต่อไปได้ ในคืนนั้นเจมี่ก็ไปพักที่โมเตลแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาก็เอาบิลลี่ติดตัวมาด้วยนะครับ ในคืนนั้นเองเจมี่ก็ได้เผชิญหน้ากับตำนานสยองขวัญของแมรี่ชอ มันทำเสียงเลียนแบบลิซ่า เคลื่อนที่เองได้และมีเสียงลมหายใจของหญิงชราตรงหน้าต่าง จากนั้นภาพก็ปรากฏเป็นหญิงชรา เจมี่ที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจและรีบเปิดไฟดูทันที ในเช้าวันถัดมาเฮนรี่ก็ได้ศพของลิซ่า แต่พอเขาเปิดห่อศพดู เฮนรี่ก็ถึงกับหน้าเสียเลยนะครับ เมื่อเห็นสภาพสยดสยองของศพที่เสียชีวิตโดยผิดธรรมชาติ เขาก็รู้ทันทีเลยว่าคำสาปของแมรี่ชอกลับมาแล้ว แมเรียนก็เพ้อเจ้ออย่างหนักถึงผู้หญิงคนหนึ่ง เธอบอกว่ามันอยู่ที่นี่ และอาการของเธอก็เหมือนกำลังกลัวอะไรบางอย่าง เมื่อพิธีศพของลิซ่าเริ่มขึ้น เจมี่และญาติๆก็มาจัดงานศพที่สุสานประจำเมือง หลังจากเสร็จพิธีทั้งหมด เจมี่ก็เจอกับหญิงชราคนหนึ่งเดินผ่าน ซึ่งเธอก็คือแมเรียนนะครับ แมเรียนก็ถามเจมี่ว่าเขาเห็นหล่อนตอนที่ฆ่าลิซ่าหรือเปล่า ซึ่งหล่อนที่ว่าก็คือแมรี่ชอ เธอบอกว่าแมรี่ชอไม่มีทายาท มีเพียงตุ๊กตาไม้เท่านั้นที่เปรียบเสมือนลูกของเธอ แต่ก่อนที่แมเรียนจะพูดอะไรไปมากกว่านี้ เฮนรี่ก็เข้ามาดึงแขนเธอออกไปซะก่อน จุดที่เจมี่กับแมเรียนยืนคุยกันมันก็อยู่ตรงหน้าหลุมศพของแมรี่ชอพอดีเป๊ะเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของตำนานกลอนสยองขวัญ ทุกอย่างที่ถูกเล่ามันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดแมรี่ชอถูกฝังไปพร้อมกับตุ๊กตาของเธอพวกมันเปรียบเสมือนส่วนหนึ่งของชีวิตและวิญญาณโดยบิลลี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแต่มันมีใครบางคนขุดบิลลี่ขึ้นมาแล้วส่งมันไปให้เจมี่เจมี่จึงตัดสินใจเอาบิลลี่กลับไปฝังไว้ที่เดิม เมื่อเขากลับมาที่พักไอ้ตุ๊กตาบิลลี่มันก็ตามกลับมาด้วยแต่นั่นเป็นฝีมือของนักสืบลิปตันเขายังคงตามสืบคดีของลิซ่าโดยสะกดรอยตามเจมี่อยู่ไม่ห่างตอนเจมี่เอาตุ๊กตาไปฝังลิปตันก็คิดว่าเขาพยายามทำลายหลักฐานสำคัญ เจมี่ก็พยายามอธิบายถึงตำนานของแมรี่ชอแต่ลิปตันก็ไม่สนใจและมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระจากนั้นเขาก็ยึดตุ๊กตาบิลลี่ไว้เป็นหลักฐานซึ่งลิปตันก็เปิดห้องเช่าอยู่ข้างๆห้องของเจมี่เลยนะครับพอตอนเช้าเจมี่ที่เห็นว่าลิปตันไม่ได้เอาตุ๊กตาออกไปด้วยเขาก็แอบไปขโมยตุ๊กตาของบิลลี่คืนจากนั้นเจมี่ก็ขับรถไปหาเฮนรี่เพื่อถามเรื่องของแมรี่ชอเฮนรี่ก็เตือนว่าเจมี่ไม่ควรเก็บตุ๊กตาตัวนั้นไว้ เขาบอกมันคือตุ๊กตาของเธอเฮนรี่ก็ไม่กล้าเอ่ยถึงชื่อของแมรี่เลยนะครับแต่ไม่ใช่แค่เขานะคนทั้งเมืองก็ไม่กล้าเอ่ยถึงชื่อนี้เจมี่เลยขอร้องให้เฮนรี่ช่วยเล่าให้ฟัง ภาพก็ตัดมาที่เหตุการณ์ในอดีตซึ่งเป็นช่วงที่เมืองเลเวนแฟร์กำลังรุ่งเรือง เฮนรี่ในวัยเด็กเขาก็ได้เข้ามาในโรงละครในวันนั้นเป็นการแสดงของแมรี่ชอเธอเป็นนักดัดเสียงแมรี่ก็ลากกล่องไม้ออกมานะครับแต่พอเธอเปิดดูในกล่องมันกลับว่างเปล่า จากนั้นเธอก็เริ่มเรียกหาบิลลี่เสร็จแล้วเธอก็ชี้มาที่เฮนรี่เธอก็บอกว่าบิลลี่แอบอยู่ใต้เก้าอี้ของเขาจากนั้นเธอก็ขอให้เฮนรี่อุ้มตุ๊กตาไปคืน ในวันนั้นเฮนรี่ไม่ชอบการแสดงนี้เลยนะครับเขาบอกว่ามันดูน่ากลัวมากๆจากนั้นแมรี่ชอก็เริ่มการแสดงเธอก็เชิดหุ่นของบิลลี่อย่างสมจริงพร้อมกับดัดเสียงไปด้วย แมรี่ก็ใช้เสียงของบิลลี่เรียกชื่อของเฮนรี่สิ่งนั้นมันก็ยิ่งทำให้เขากลัวมากขึ้นการแสดงของแมรี่คือการคุยโต้ตอบกับตุ๊กตานะครับแต่เธอถลำลึกเกินไปและคิดว่าบิลลี่มีชีวิตเหมือนมนุษย์จริงๆจากนั้นมันก็มีไอเด็กปากดีคนหนึ่งนะครับมันพูดแทรกขึ้นมาระหว่างแสดงว่าผมเห็นปากคุณขยับนะแมรี่ซึ่งมันเป็นการกระทำที่หยาบคายอย่างมากแมรี่ที่เห็นแบบนั้นเธอก็เชิดหุ่นของบิลลี่ด้วยท่าทางที่ไม่พอใจ ซึ่งการแสดงมันก็สมจริงเอามากๆจนไอเด็กปากดีเริ่มรู้สึกกลัวและทุกคนในหอก็เริ่มรู้สึกแปลกๆจากนั้นพวกเขาก็ปรบมือให้แมรี่กันยกใหญ่แต่เธอกลับมีสีหน้าที่ไม่ยินดีนะครับแมรี่จ้องมองไปที่เด็กชายคนนั้นด้วยความโกรธและเธอก็ถามกลับว่าเอาล่ะใครกันแน่ที่เป็นหุ่น หลังจากการแสดงนั้นไม่กี่สัปดาห์ไอเด็กปากดีคนนั้นก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ตัดกลับมาที่ปัจจุบันเฮนรี่ในวัยชราเขาก็มั่นใจนะครับว่าเรื่องนี้ต้องเกี่ยวกับแมรี่ชอแน่นอนเขาก็เล่าให้เจมี่ฟังต่อว่าแมรี่ชอถูกฆ่าตายโดยใครก็ไม่รู้ภาพมันก็ตัดไปที่อดีตในวันที่พ่อของเฮนรี่ยังคงเป็นสัปเหร่ออยู่เขาก็เป็นคนจัดงานศพให้แมรี่ชอนะครับตามพินัยกรรมระบุว่าแมรี่ชอต้องการให้ฝังตุ๊กตาทั้งหมดไปพร้อมกับเธอโดยตุ๊กตาทั้งหมดมีจำนวนหนึ่งร้อยหนึ่งตัว และคำขอสุดท้ายของแมรี่ชอคือการทำศพของเธอให้เหมือนกับตุ๊กตา เหมือนว่าเธอจะหลงไหลตุ๊กตาไม้เอามากๆเลยนะครับ เฮนรี่ในปัจจุบันก็เล่าว่า หลังจากงานศพของแมรี่ ภายในเมืองเลเวนแฟร์ก็เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมยกครัวขึ้น ซึ่งมันไม่ได้เกิดแค่ครั้งเดียว สภาพศพทุกศพเป็นเหมือนลิซ่าเป๊ะ ทุกคนถูกกระชากลิ้นและขากรรไกรล่างออก ลิซ่าก็เป็นเหยื่อคนสุดท้าย พวกเขาก็สงสัยนะครับว่าใครเป็นคนขุดหุ่นของบิลลี่ขึ้นมา เพราะปกติแล้วคนในเมืองไม่แม้แต่จะกล้าเดินผ่านหลุมศพของแมรี่ชอเลยด้วยซ้ำ จากนั้นเจมี่ก็เดินทางมาที่โรงละครเก่าของเมือง เขาต้องการจะตามหาหลักฐานเพิ่ม แต่พอมาถึงสภาพของโรงละครมันก็ร้างไม่มีชิ้นดีเลยนะครับ แถมไม่มีสะพานเดินข้ามไป เจมี่ต้องพายเรือที่อยู่ตรงนั้นเพื่อไปยังโรงละคร พอเขามาถึงเขาก็สำรวจดูรอบๆ ซึ่งจุดนี้มันก็เคยเป็นที่พักของแมรี่ชอ จากนั้นเจมี่ก็เจอกับสมุดบันทึกของแมรี่ ภายในสมุดมันก็มีข้อมูลเกี่ยวกับการทำตุ๊กตา ซึ่งชิ้นส่วนบางอย่างมันก็มาจากชิ้นส่วนที่คล้ายๆของมนุษย์เลยนะครับ พอเห็นแบบนั้นเจมี่ก็รู้ทันทีเลยว่าเธอหลงใหลในการทำหุ่นอย่างมาก แถมเธอยังรักพวกมันเหมือนลูก แมรี่ตั้งใจจะสร้างหุ่นที่ดีที่สุดด้วยสูตรประหลาดของเธอเอง ยิ่งไปกว่านั้นยังแปะข่าวหน้าหนึ่งเรื่องของเด็กปริศนาที่หายไปด้วยนะครับ เมื่อสำรวจอย่างละเอียด เจมี่ก็พบว่าไอเด็กปากดีคนนั้นแท้จริงแล้วเขาคือไมเคิลแอเซนพี่ชายของปู่ของเจมี่นั่นเอง เจมี่ที่เห็นแบบนั้นเขาก็รีบกลับบ้านนะครับเพื่อไปสอบถามความจริงจากเอ็ดเวิร์ด ตัดมาที่บ้านของเฮนรี่ เขาก็รู้สึกผิดสังเกตที่แมเรียนกำลังนั่งคุยกับตุ๊กตาอยู่ เฮนรี่ก็ได้ยินแมเรียนพูดว่า เราทำตามคำขอของคุณแล้วนะทำไมถึงยังไม่เลิกยุ่งกับเราสักที ในตอนแรกเฮนรี่ก็จะไม่สนใจนะครับ แต่มันกลับมีเสียงตอบกลับมาว่าทำไมพวกแกจะไม่ทำ พวกแกได้พูดมันออกไปแล้ว พอเฮนรี่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ตั้งใจจะเอาตุ๊กตากลับไปฝัง แต่ยังไม่ทันจะออกพ้นตัวบ้าน เขาก็ได้ยินเสียงของแมเรียนเรียกเขาจากใต้ถุนบ้าน ตุ๊กตาแมรี่มันก็ขยับตาตามเฮนรี่นะครับ แต่พอเขามุดเข้าไปที่ใต้ถุนบ้าน เฮนรี่กลับโดนแมรี่ชอโจมตี ลุงก็โดนกระชากลิ้นและกรามล่างออก เสร็จแล้วแมรี่ก็ขโมยลิ้นของลุงไปเป็นของตัวเอง จากนั้นเธอก็พูดด้วยเสียงของเฮนรี่ว่าเสียงของแกกลายเป็นเสียงของฉันแล้ว ใบหน้าของแมรี่ก็สยดสยองสุดๆไปเลยนะครับ ทางด้านของเจมี่เมื่อกลับมาถึงบ้าน เขาก็พยายามถามความจริงจากเอ็ดเวิร์ดเกี่ยวกับเรื่องของแมรี่ เอ็ดเวิร์ดที่ไม่มีทางเลือกเขาก็ยอมเล่าในที่สุด ภาพก็ตัดไปที่เด็กปากดีคนนั้น ซึ่งมันก็คือพี่ชายของปู่ของเจมี่ และเขาก็เป็นญาติในตระกูลแอสเซนที่หายไป ทุกคนต่างมุ่งเป้าและสงสัยในตัวของแมรี่ชอ เพราะเธอเป็นคนล่าสุดที่มีเรื่องกับไอเด็กคนนั้น แต่มันไม่ใช่แค่คนในตระกูลของเจมี่ที่สงสัยนะครับ คนทั้งเมืองก็สงสัยในตัวของเธอ มันเลยก่อให้เกิดศาลเตี้ยขึ้น คนทั้งเมืองก็จับตัวแมรี่ชอไปทรมาน เพื่อบีบให้เธอยอมรับความผิด พวกเขาก็สั่งให้เธอกรีดร้องและตัดลิ้นของเธอออก แมรี่ชอก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวไปหวั่นในที่สุด ซึ่งนั่นมันก็เป็นสาเหตุว่าทำไมศพที่โดนแมรี่ชอฆ่าถึงโดนตัดลิ้นกันหมด แมรี่จะบังคับให้เหยื่อของเธอกรีดร้องและตัดลิ้นออกมาพร้อมกับกรามที่ผิดรูป เสร็จแล้วเธอก็จะเอาลิ้นและเสียงของเหยื่อไปเป็นของตัวเอง ความจริงที่เอ็ดเวิร์ดเล่าให้ฟังคือสาเหตุว่าทำไมเขาถึงผลักไสลูกชายออกจากเมืองนี้เขาหวังว่าจะให้เจมี่หลุดพ้นจากคำสาปนี้ซะแต่ถึงแม้ว่าเขาจะออกไปมีชีวิตใหม่แล้วเจมี่ก็ไม่สามารถหนีจากคำสาปนี้ได้ เขาก็ตั้งใจจะจัดการเรื่องบ้าๆนี้ซะแต่พอเขาจะออกไปจากบ้านนักสืบลิปตันก็มารออยู่แล้วนะครับเขาบอกว่าเมื่อตอนกลางวันเขาลองไปขุดหลุมของพวกตุ๊กตาขึ้นมาแล้วแต่ในนั้นไม่มีตุ๊กตาเลยสักตัวเขาสงสัยว่าใครเป็นคนขุดไป ซึ่งเป้าหมายแรกของเขาก็ยังคงเป็นเจมี่นะครับจากนั้นเอลล่าก็เอาโทรศัพท์มาให้เจมี่เธอบอกว่าเป็นสายของเฮนรี่โทรมาปลายสายก็เป็นเสียงของเฮนรี่นะครับนัดให้เจมี่ออกไปเจอที่โรงละครเขาบอกว่าเขาเจอเบาะแสเพิ่มเติมแล้วเจมี่ที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็มุ่งตรงไปที่โรงละครทันที แต่สิ่งที่เจมี่ไม่รู้คือเฮนรี่แกไปหวันแล้วนะครับซึ่งเสียงในสายมันก็เป็นเสียงแมรี่ชอแน่นอนเธอต้องการล่อให้เขาไปที่นั่น เจมี่ที่ตรงไปที่โรงละครฟิลิปก็ไล่ล่าเขาอยู่ไม่ห่างนะครับเสียงของเฮนรี่ก็เรียกให้เจมี่เข้าไปด้านในฟิลิปก็ยังคงตามมาติดๆและบอกให้เจมี่รีบออกไปซะเขาบอกว่าที่นี่ไม่มีคนอยู่หรอกเรือที่ข้ามมามันก็มีแค่ของพวกเขาแต่ทันใดนั้นเสียงของฟิลิปก็ดังขึ้น ทั้งสองเลยตัดสินใจตามเสียงเข้าไปที่หลังเวที จากนั้นพวกเขาก็ได้เจอกับห้องที่เก็บตุ๊กตาของแมรี่ชอทั้งหมดตุ๊กตาที่ถูกขุดขึ้นมันก็มาอยู่ในห้องนี้ยกเว้นเพียงตัวเดียวก็คือบิลลี่ จากนั้นพวกเขาก็เหลือบไปเห็นบางอย่างที่อยู่ในผ้าคลุมซึ่งนั่นก็คือไมเคิลญาติของเจมี่ร่างกายของไมเคิลก็ถูกทำเป็นตุ๊กตาหุ่นกระบอกนะครับจากนั้นตุ๊กตาตัวอื่นก็พร้อมใจกันหันไปด้านซ้ายเจมี่ก็เบนสายตาตามตุ๊กตาไปและเขาก็เห็นว่ามีตุ๊กตาตัวตลกนั่งอยู่เจมี่ก็เรียกชื่อของแมรี่ชอและมันก็มีเสียงขานตอบรับขึ้นมาทันทีเลยนะครับแมรี่ชอต้องการตามจองเวรทุกตระกูลที่ทำร้ายเธอในวันนั้นเจมี่ก็ถามว่าฆ่าลิซ่าทำไมลิซ่าไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย แมรี่เลยกระซิบข้างหูของเขาว่าลูกในท้องของลิซ่าเป็นลูกของเจมี่ซึ่งนั่นก็คือหนึ่งในตระกูลแอสเซนในอนาคตนั่นเอง ไอ้ผีตัวนี้มันอำมหิตจัดเลยนะครับแม้แต่เด็กในท้องก็ยังไม่เว้น สิ่งนี้ก็ทำให้เจมี่ช็อกอย่างมากเพราะเขาก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าลิซ่าท้อง แมรี่ชอก็ปรากฏตัวออกมา เธอก็ต้องการจะกำจัดเจมี่แต่ลิปตันก็ควงลูกซองยัดหน้าไปหนึ่งดอกวิญญาณของแมรี่ชอก็เข้าไปสิงตุ๊กตาตัวอื่น เจมี่ที่เห็นแบบนั้นเลยตัดสินใจเผาทิ้งแม่งทั้งชั้น ซึ่งมันก็ทำให้แมรี่ชอโกรธอย่างมากที่เขาไปทำลายของรักของเธอ จากนั้นเธอก็โฉบเอาลิ้นของลิปตันไปแดกลิปตันไปหวัน โชคดีนะครับที่เจมี่สามารถหนีรอดออกมาได้เจมี่จึงรีบตรงไปหาเฮนรี่แต่เขาก็พบว่าเฮนรี่ตายไปแล้ว แมเรียนก็บอกว่าเอ็ดเวิร์ดเป็นคนเอาตุ๊กตาไปเจมี่ก็งงว่ามันเป็นไปไม่ได้พ่อของเขาป่วยจนต้องใช้วีลแชร์จะมาเอาตุ๊กตาไปได้ยังไง จากนั้นเจมี่ก็รีบกลับบ้านพอมาถึงบริเวณบ้านของเจมี่ก็เงียบสงัดเขาก็เจอว่าบิลลี่อยู่ที่บ้านจริงๆแต่แมรี่ชอก็โผล่มาขัดขวางเอาไว้ เจมี่ก็รีบคว้าตุ๊กตาบิลลี่ออกมาและโยนเข้าเตาผิง ซึ่งมันก็ทำให้แมรี่ชอสิ้นฤทธิ์และเธอก็สลายหายไปในมุมมืดจากนั้นเจมี่ก็เห็นว่าเอ็ดเวิร์ดอยู่ในห้องนี้เขาก็พยายามเรียกพ่อนะครับแต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับพอเข้าไปดูใกล้ๆก็ปรากฏว่าเอ็ดเวิร์ดตายไปแล้วแถมที่หลังของเขายังมีกลไกบางอย่างติดอยู่ ตรงนี้ความจริงทั้งหมดมันก็จะถูกเฉลยนะครับ พ่อของเจมี่ตายไปตั้งแต่แรกแล้ว เขากลายเป็นหุ่นเชิดมาโดยตลอด ผู้บงการที่แท้จริงก็คือเอลล่า เธอเป็นหุ่นเชิดตัวสุดท้ายที่สมบูรณ์แบบที่สุดของแมรี่ บทสนทนาทั้งหมดของเอ็ดเวิร์ดกับเจมี่ เอลล่าเป็นคนดัดเสียงทั้งหมดเลยนะครับ และควบคุมทุกอย่าง มันเนียนขนาดที่ว่าเอ็ดเวิร์ดดูมีชีวิตอยู่ตลอด และเธอก็เป็นคนส่งตุ๊กตาบิลลี่ไปที่ห้องของลิซ่า จากนั้นเอลล่าก็โผล่มาด้านหลังพร้อมกับพูดว่า ทีนี้ใครกันแน่ที่เป็นหุ่น และเจมี่ก็ถูกจัดการในที่สุด และ Dead Silence อาถรรพ์ผีใบ้ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Dead Silence มันจะมีเรื่องราวฉากหลัง End Credit อีกนะครับ เอลล่าซึ่งก็คือแมรี่ชอที่เข้าสิง เธอก็ล้างแค้นเจมี่ได้สำเร็จ เหตุผลที่เอลล่ากลายเป็นหุ่นเชิดของแมรี่ชอ มันเป็นเพราะเธอกับเอ็ดเวิร์ดทะเลาะกันอย่างรุนแรง และเอ็ดเวิร์ดก็ทำร้ายเธอจนเธอเสียลูกในท้องไป ด้วยความแค้นเธอจึงยอมให้แมรี่ชอสิงร่าง แรงแค้นในใจของการเสียลูกในท้อง มันก็ทำให้เธอทำร้ายทุกคนรวมถึงเจมี่ด้วย และคนที่รอดชีวิตเพียงคนเดียวนั่นก็คือแมเรียนภรรยาที่เสียสติของเฮนรี่นั่นเอง นี่ก็เป็นทั้งหมดของ Dead Silence นะครับ ถ้าผมตกหล่นยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะ สำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ